อถ้าขั้นวิกฤตแล้วเนาะมันก็จะไม่สามารถที่จะแบบดีๆร้ายๆดีๆร้ายๆอย่างนี้นะคะ คือมันจะไม่ไม่ไม่ได้หายเร็วอย่างนี้อะไรอย่างเนี้ยค่ะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเออมันก็มีการบิดเบือนนะ แล้วก็โรคที่เป็นนี่ก็อะไรล่ะคะ มันถ้าอยู่ในขั้นวิกฤตจริงๆ ก็ต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู นะ ชั้น สิบสี่ นี่ไม่แน่ใจว่า ไอ ซียูไหม
อุปกรณ์พอหรือเปล่าคะ โรงพยาบาลตำรวจมีงบไปถึงชั้น
<laughs>
สิบสี่ ไอ ซี ยู จัดที่ชั้น สิบสี่ ได้ด้วยไหม
อืมเอ่อมันถึง
อันนี้คือในฐานะของคนเป็นพยาบาลวิชาชีพมาหลายปี ก็รู้สึกว่าถ้ามันวิกฤตจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันควรเป็นห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู ไม่ใช่ห้อง สิบสี่ ชั้น สิบสี่
ใช่ค่ะห้องนั้นมันจะปลอดภัยไหมคะจิ๊บ
อ๋อ เพราะว่า
โอ้
ต้องมีการปลอดเชื้อ
ใช่ค่ะ ปลอดเชื้อแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือครบพร้อมหมอพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ต้องเข้าออกกันให้คึกคักเลย
แต่
เพราะว่าไม่รู้จะวิกฤตขึ้นขึ้นลงลงเมื่อไหร่
ฮะ อ่า
อย่างนั้นด้วยไหมคะ
<chuckles> มันต้องแบบว่าอะไรล่ะคะ ห้อง ไอ ซี ยู น่ะ มันเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะเลยนะ แล้วชั้น สิบสี่ เนี่ย เป็นห้องยังไงก็ไม่รู้เนาะ ก็เออก็งงนะคะว่าเออเอออย่างที่ข่าวออกมาว่าเออเออจะกลับบ้านอย่างเนี้ยค่ะ อ้าวก็ในเมื่ออาการแบบว่าเออไม่น่าไว้วางใจอย่างเนี้ยจะกลับบ้านได้ยังไงเออก็คอยมาติดตามกันเนาะว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะคะเออมาถึงในเรื่องของของเอ่อการ save กระบวนการยุติธรรมนะคะ ถ้าพวกเราเนี่ยปล่อยปละละเลยเนาะให้คนบางคนเนี่ยอยู่เหนือกฎหมาย ก็คือทำอะไรก็ได้อย่างนี้ค่ะ ก็จะทำให้กฎหมายเนี่ยบังคับใช้ไม่ได้ อย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะทำให้คนอื่นๆทำตามนะ ก็เป็นแรงเหนี่ยวนำนะคะ ซึ่งก็เป็นสันนิธานสูตรอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนะคะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยทำสิ่งผิดแล้วไม่รับผิดนะคะ ผิดไม่รับก็เท่ากับชั่วใช่ไหมคะ อย่างนี้เนี่ยเอ่อในเมื่อทำอย่างนี้ได้ต่อไปก็เป็นเยี่ยงอย่างให้คนอื่นทำตาม แล้วถ้าหากทุกคนผิดไม่รับผิดไม่รับกันหมดเนี่ยมันจะโกลาหลกันขนาดไหนนะคะ แล้วก็บ้านเมืองก็จะวุ่นวายนะ ถ้ากฎหมายอ่อนแอไม่สามารถที่จะบังคับใช้ได้ แล้วก็ทำตัวเองอย่างนี้นะคะ อย่างนี้สังคมจะอยู่กันได้ยังไง สังคมจะอยู่สุข เอ่อร่มเย็นได้ยังไงนะคะถ้าทุกคน เอ่อรวมหัวกันทำชั่วนะผิดไม่รับผิดไม่รับอย่างเนี้ย มันก็ เอ่อ ก็เป็นพลังอีกอย่างหนึ่งนะเป็นพลังที่เหนี่ยวนำเช่นกันนะคะที่จะไปทำอย่างนั้นน่ะนะคะก็เอ่อ ทำให้ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่า เกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ กฎหมาย กระบวนการยุติธรรมก็จะล่มสลาย ล่ม ล่มในที่นี้ก็คือการที่ไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายอะไรได้เลยแล้วพวกเราจะอยู่กันยังไงจะปลอดภัยจากการที่มีการข่มเหงกันนะคะเอารัดเอาเปรียบอย่างนี้นะคะก็ใช้อำนาจขู่เข็นอย่างนี้ก็ดูตาม ข่าวนะคะในต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยก็ได้มีการ บังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็คืออ่อนแอกฎหมายไม่สามารถที่จะออกฤทธิ์หรือว่า ไม่สามารถที่จะไปใช้ ให้คนเนี่ยหยุดกระทำความชั่วได้อย่างนี้นะคะก็ทำให้ ประเทศหลายประเทศที่เกิดการเข่นฆ่ากันอย่างนี้นะคะเกิดการเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ เกิดความทุกข์เดือดร้อนอย่างเงี้ยแล้วก็ ประเทศก็อ่อนแอด้วยนะคะซึ่งถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้นะคะเอ่อประเทศไทยก็ ก็เหมือนเหมือนเขาอะละค่ะถ้าพวกเราไม่ออกมาช่วยกันนะคะให้เอ่อพูดความจริงออกไปให้มากๆหมดหมดเนี่ยไขความจริงออกไปให้มากๆหมดหมดนะคะเพื่อที่จะเป็นพลังที่จะเอ่อเติมเต็มกันเพราะว่าพลังแห่งความดีเนี่ยก็จะเป็นปราการนะคะที่จะต่อต้านความชั่วออกไปได้นะคะถึงแม้ว่าเอ่ออย่างน้อยถ้าเกิดว่าเขาได้มีจิตสำนึกเนาะอันนี้ก็เป็นการช่วยนะคะช่วยให้คนได้มีสำนึกผิดนะคะซึ่งแต่ว่าถ้าหากว่าเขายังไม่เห็นตรงนี้นะ ก็ก็ก็ยังไงก็ช่วยไม่ได้แล้วล่ะนะคะเพราะว่ายิ่งเป็นการที่จะเอ่อเพิ่มวิบากนะคะก็ วิบากเก่าก็ยังไม่หมดนะคะตอนนี้ก็ทำวิบากใหม่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งก็ มันก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยยิ่งยิ่งย่ำแย่นะคะแต่ก็ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นผลคือคือจริงๆแล้วอ่ะทุกข์อยู่แล้วล่ะเพราะว่าการที่ไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับขาดอิสรภาพนะคะใจที่เป็นทุกข์ก็เหมือนกับอยู่ในคุกแล้วอ่ะมันก็ทุกข์แต่ว่าเอ่อ ตัวเองเนี่ยแหละรู้ว่ามันทุกข์ ถึงแม้ว่าจะ รูปออกมายังไงเนาะแต่ใจนั่นน่ะก็ทุกข์อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเออยังไม่ยอมรับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเออได้มีการยอมรับอย่างนี้เนาะ ยอมรับผิดนะคะยอมที่จะเอ่อทำตามกฎหมายบ้านเมืองอย่างนี้ค่ะมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเอ่อผู้อื่นด้วยแล้วก็ช่วยที่จะไม่ต้องสร้างวิบากเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็
ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> มาร่วม
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าแหมทำไมมันไม่ทันใจเลยนะคะโอ้แบบว่าหายไปจากประเทศไทยสิบเจ็ดปีหลังจากที่หอบเงินโกงคอร์รัปชันคดีสิ้นสุดแล้วก็จะกลับประเทศไทยเพราะบอกว่าจริงๆอยากกลับประเทศไทยนานแล้วไม่มีใครห้ามนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเลยถูกไหมคะณวันนี้กลับมาแล้ว ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองคือหน้าที่ของอะไรคะนักโทษถูกไหมคะ แล้วคิดดูนะคะคำคำนี้เนี่ยมันต้องติดตัวเองไป ตราบนานเท่านานแต่ไม่ยอมรับนั่นคือสิ่งที่มันจะต้องคาในใจเขาอยู่ตลอดเวลาว่าตกลง ในเมื่อคุณสิ้นสุดแล้วเนี่ยไม่ยอมไม่กล้ายอมรับความจริงมันก็ทำให้เห็นถึงบุคคลคนนี้ ไม่ได้มีความน่าเชื่อถือใดๆที่จะพูดต่อไปได้เลยถูกไหมคะคนแบบนี้
ค่ะใช่แล้วค่ะ
อืมแม้แต่เรื่องที่ตัวเองผิดแล้วไม่ยอมรับผิดมันเหมือนคนขโมยอะค่ะแต่ยังรู้สึกหน้าตาเฉยในการที่จะขโมยต่อไปแล้วก็พูดบอกใครๆว่าฉันไม่ได้เป็นขโมย ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของระบบทักษิณที่กำลังเกิดขึ้นในบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีส่วนสมรู้ร่วมคิดและช่วยทำให้เกิดกระบวนการไม่ยุติธรรมคืออยุติธรรมในประเทศไทยถูกไหมคะ
แสนล้านนะคะ
แสนล้านนะคะคือหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจมันดูไกลตัวไปใช่ไหมคะ แสนล้านมันดูเหมือนไม่มี การเอื้อมถึงแต่นี่คือสิ่งที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรโกงประเทศเราไปหนึ่งแสนล้านณปัจจุบัน แล้วบอกว่า ไม่ได้ทำผิดอะไรก็ลดโทษให้หน่อยไม่ได้เหรอ ควรไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังท่านต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอดีตพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ คุณณปภาหรือพี่แอ๋วนะคะ ก็อยากจะให้ช่วยวิเคราะห์สังเคราะห์ว่ากรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้ในวงการแพทย์ ในวงการรักษาหรือว่าระบอบยุติธรรมเนี่ย มันเป็นได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าสมมติว่ามีนักโทษชาย หรือนักโทษท่านอื่นๆบอกว่าขอเข้าไปทำแบบนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณได้ไหม เชิญพี่แอ๋วเลยค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ ก็คือคงจะไม่ได้นะคะในเรื่องของของให้มาทำในส่วนตรงนั้นไม่งั้นก็คงจะวุ่นวายกันทั้งเมืองแน่ๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราไม่ save ในส่วนตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างก็คงจะ มันคงจะสับสนวุ่นวายไปหมด เพราะตอนนี้ไม่ใช่คนแค่อายุ เจ็ดสิบ ปีมันไม่ใช่ตอนนี้มันเป็นสังคมผู้สูงอายุ แล้วคนอายุเยอะมันจะเยอะมาก และคนที่ ท่านติดคุกในส่วนตรงนี้มันไม่ใช่น้อยๆ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปก็เยอะแยะไปหมด แล้วทำไมท่านมายกเลิกได้อยู่คนเดียว และคนอื่นที่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปทำไมคนอื่นถึงยกเลิกไม่ได้
เป็นแค่อดีตนายกค่ะ
เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ
เป็นแค่อดีตค่ะ
เป็นเป็นเรื่องที่แบบน่าเกลียดมากๆค่ะในส่วนตรงนี้เพราะว่าเห็นแก่ตัวสุดๆ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนั้นถ้าท่านทำในส่วนตรงนี้ได้คนอื่นก็น่าจะได้ด้วยจริงไหมคะมันต้องเป็นเป็นกระบวนการในส่วนตรงนี้ค่ะแอลชอบในเรื่องอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทรัพยากรในโลกอะค่ะ มันมีสำหรับคนทุกคนมันมีพอสำหรับคนทุกคนแต่จะไม่พอสำหรับคนโลภเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าคนที่โลภอะค่ะ มันไม่พอเลยค่ะ กรณีของตัวเองอะค่ะมีความรู้สึกว่าตัวเองก็โลภนะคะจิ๊บคือตัวเองโลภค่ะแต่ก่อนก็คือมีบ้านหลังหนึ่งแล้วไม่พอค่ะมีหลังที่สองมีรถคันหนึ่งก็ไม่พอและมีรถคันที่สองเราก็โลภในส่วนตรงนั้นเพราะว่าเราไม่ทราบค่ะแต่ก่อนก็คิดว่าทุกอย่างมันต้องมาอยากได้อะไรก็เราต้องได้เรามีเงินพอที่จะเราซื้อเราก็จะต้องได้อะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราได้ตรงนั้นมาแอบเห็นในเรื่องของความทุกข์ค่ะความทุกข์ที่เราได้มาเกินความทุกข์ที่เราได้มาเยอะเกินมันก็เลยรู้สึกว่าคือเราไม่รู้ว่าตอนนั้นที่เราได้มาเราคิดว่ามันสุขใช่ไหมคะแต่จริงๆมันทุกข์มันทุกข์มากๆเลยค่ะแล้วก็สิ่งสิ่งวิบากร้ายที่มาเข้ามาที่เราโดยที่เราไม่รู้ว่าวิบากร้ายมันตามเรามาไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆเลยนะคะไม่ว่าจะโรคร้ายที่แอลเป็นไม่ว่าจะเรื่องลูกที่เราทุกข์มากๆกลายเป็นว่าเราต้องรับในเรื่องของความทุกข์มาตลอดเวลาแต่เราคิดว่ามันสุขท่านก็เหมือนกันท่านคิดว่าท่านที่ได้รับอยู่ตอนนี้คือท่านสุขท่านได้แต่ความสุขแต่ท่านไม่รู้ว่าหน้าหน้ากระดาษอีกหน้ามันคือความทุกข์เพราะฉะนั้นการที่ได้ได้ท่านได้มาเอามาเอามาทุกอย่างเอามาเป็นของตัวเองทั้งหมดมันไม่สามารถที่จะ น้อยลงได้อะค่ะมันต้องมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่ไม่ได้ท่านก็จะไม่ยอมเพราะฉะนั้นการที่เราถ้าเราไม่ save กระบวนการในส่วนตรงนี้ค่ะทุกอย่างในบ้านเมืองเราคงจะวุ่นวายในส่วนตรงนี้ไปหมดเพราะฉะนั้นทุกคนก็คงจะต้องมาช่วยในส่วนตรงนี้กันว่าตอนนี้มาเริ่มที่แอลก่อนมาเริ่มทำที่ตัวเองก่อนมาทำที่ตัวเองก่อนว่าเราควรจะทำยังไงมาอยู่แบบพอพออยู่พอกินไม่ต้องเอาอะไรมากมายปัจจัยสี่ก็พอเราก็อยู่ได้แล้วก็มีความสุขมากแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเอาเยอะมากตอนที่ตอนนี้เข้าได้ไปก็เยอะมากพอแล้วพอแล้วในส่วนตรงนี้พอจะหยุดได้ไหมและลองดูว่าถ้า ถ้าหยุดเพียงแค่นี้แล้วแค่หันมายอมรับผิดนะคะ เขาคือคนไทยไม่ใช่คนใจร้ายใจดำก็คือถ้าเรายอมรับผิดอ่ะทุกคนก็ยินดีจะให้อภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนที่จะยอมพร้อม ที่จะให้อภัย แต่นี่คุณไม่ยอมรับสักวันเดียวสักวินาทีเดียวคืนเดียวก็คุณยังนอนตรงนั้นไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณทำในส่วนตรงนี้จริงๆโดยถูกต้องตามกฎหมายจริงๆอะค่ะทุกคนก็ยินดีที่จะช่วยเหลือท่านเพราะฉะนั้นเราต้องมา save ในเรื่องขบวนการยุติธรรมกันทุกคนค่ะในส่วนตรงนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ โอ้เมื่อสักครู่ พี่แอลบอกว่ามีบ้านแค่หลังเดียวก็เดือดร้อนขนาดนี้แล้วแล้วนั่นคือเงินที่หามาด้วยความสุจริตของตัวเองด้วยซ้ำ ยังรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์เลยแล้วนี่เงินที่ได้ มีบ้านหลายหลังได้นอนบ้านตัวเองหรือยังคะ ไปขังตัวเองไม่ได้อยู่ในเรือนจำแต่ไปขังตัวเองไว้ที่ชั้นสิบสี่ แล้วก็โผล่หน้ามาให้เราเห็น อยู่แบบสง่าผ่าเผยก็ไม่ได้ คิดดูนะคะคนระดับที่เคยเป็นอดีตผู้นำประเทศ แต่ เลือกที่จะขังตัวเองไว้บนชั้นสิบสี่หรือเปล่าต้องใช้คำนี้ด้วยนะคะ ไม่เลือกที่จะขังตัวเองแล้วรับโทษอย่างถูกต้องตามกฎหมายในเรือนจำ ด้วยเหตุผลที่ท่าน ได้กล่าวอ้างมา นี่ขนาดผู้ที่นะคะ ได้ผ่านประสบการณ์ว่ามีบ้านมีทรัพย์สินต่างๆหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ยยังเห็นเลยว่าการมีเยอะๆนะคะก็เป็นทุกข์ทรมานนะคะที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่ เป็นอยู่แล้วยังไม่พอนะคะความต้องการของคนคนเดียวต้องให้ผู้อื่นมาเดือดร้อนด้วยกี่คนเรายังไม่รู้เลยนะคะเพราะพรุ่งนี้เราจะไปทวงคืน ความยุติธรรมอีกรูปแบบหนึ่งกับผู้ที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องณตอนนี้ยังมีสิทธิ์ตัดสินใจข้อมูลข่าวสารหรือว่ายุคโซเชียลแบบนี้นะคะค้นข้อมูลได้ไม่ยากหรอกและอย่างที่บอกนะคะสัจจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศชาติเรา ถือว่าเป็นเมืองพุทธซะส่วนใหญ่ แล้วเราก็มีการปฏิบัติมีคนดีอยู่มากมายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ พี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็บูรพกษัตริย์หรือว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยช่วยกันจนกระทั่งเรามีประเทศไทยได้ทุกวันนี้แต่วันนี้กำลังจะสูญสลายไปกับเพียงแค่ นักโทษ เด็ดขาดทักษิณชินวัตร ยอมไหมคะ ถ้าไม่ยอมต้องทำยังไงคะ ออกมา ค่ะ ออกมารูปแบบไหนก็ได้ ถ้าเอาตัวเป็นๆมาเจอกันนะคะ อาหารฟรีดนตรีเพราะเวทีคปท.รออยู่นะคะ ค่ะ สำหรับ ท่านต่อไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่เรียนมาต้องบอกว่าเรียนในสายของธรรมะเลยนะคะ เพราะเมื่อสักครู่ที่อ่านประวัติเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีของสถาบันวิชชาราม ความถนัดแพทย์วิถีธรรม ซึ่งก็ต้องเกี่ยวกับสุขภาพอย่างแน่นอนนะคะ คุณมนนะคะ หรือว่าพี่มนของเรานะคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าจากที่เราได้ยินข่าวสาร หรือเราอาจจะเป็นแค่ประชาชนคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลของนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณเนี่ยมากน้อย เพราะว่าสื่อกระแสหลักได้พูดถึงเรื่องนี้ในอีกแง่มุมหนึ่ง ถูกไหมคะ หรือว่าการสื่อออกมาในชนมวลใหญ่เนี่ยก็จะ พูดไปในเชิงว่าบุคคลคนนี้เนี่ยมีคุณูปการกับประเทศไทย แต่ทำไมทำไมก็ในเมื่อมีคุณูปการกับประเทศไทยหายไปจากประเทศไทยตั้งสิบเจ็ดปี หายไปเพราะอะไร เพราะคุณไม่ยอมรับความจริงเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วแล้ววันนี้คุณก็จะมาทำลายความยุติธรรม ด้วยการที่ไม่ยอมรับสิ่งที่คุณทำไว้เมื่อสิบเจ็ดปีก่อนถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะมาฟังเสียงของประชาชนหนึ่งคนคนไทยที่อยากจะบอกหรือว่าพูดคุยถึงกรณีนี้ อดีตผู้นำของประเทศไทยที่ชื่อนักโทษชายเด็ดขาดทักษิณเชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะทั้งที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะคะ ค่ะเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนรากหญ้าคนหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ที่เรา ต้องออกมาช่วยกันนะคะ ในการที่จะมาช่วยกันเซฟหรือปกป้องนะคะค่ะปกป้องรักษานะคะกระบวนการยุติธรรมของเราเพื่อที่จะให้ดำรงไว้ซึ่งคุณธรรมแล้วก็ความมั่นคงปลอดภัยของชาติเราให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะ ก่อนที่จะมา ช่วยกันร่วมกันนะคะในการที่จะไปปลุกสำนึกของผู้นำนะคะผู้บริหารหรือผู้นำของประเทศเราที่ท่านอาจจะหลงลืมไปนะคะในเรื่องคุณธรรมศีลธรรมนะคะ หมายถึงนักการเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่ในการที่ทำหน้าที่อะค่ะที่ท่าน เป็นคนเป็นคนดีอยู่นะคะแต่สำหรับคนชั่วเราก็คงต้องมาช่วยกันปลุกจิตสำนึกเช่นกันแต่ปลุกจิตสำนึกให้ท่านตื่นรู้ว่า ท่านสิ่งที่ท่านทำชั่วทุกอย่างที่ท่านทำอยู่เราคนดีนะคะเราคนดีที่เป็นประชาชนรากหญ้าของประเทศเนี่ยก็รับรู้ในสิ่งที่ทำอยู่ด้วยที่ท่านทำอยู่ด้วยเช่นกันนะคะส่วนการที่เราจะมา ปลุกจิตสำนึกของนักการเมืองนะคะให้กลับมาสู่ความถูกต้องได้เนี่ยเราก่อนอื่นเลยเราต้องปลุกสำนึกจิตสำนึกเราเองก่อนใช่ไหมคะปลุกจิตสำนึกเรื่องอะไรเรื่องที่ความคิดที่ว่าการเมืองเรื่องภาระการเมืองอะไรเนี่ยไม่ใช่ภาระหรือธุระอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะเราเลิกคิดแบบนี้นะคะเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยประเทศเราจะฉิบหายเพราะกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรมนะคะนิติบัญญัติหรือบริหารสามเส้าหลักของประเทศเราถ้าถูกทำลายโดยคนชั่วนะคะคนชั่วคนเลวที่มีอำนาจบริหารบ้านเมืองมีอำนาจในการสั่งหรือครอบงำเจ้าหน้าที่หรือพนักเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะที่ทำงานทำหน้าที่พวกนี้อยู่ประเทศเราก็จะก้าวไปสู่ความย่อยยับได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราจะปลุกสำนึกนะคะก็คือปลุกสำนึกตัวเราเองนะคะ พวกเราต้องรู้คุณค่าของตัวเองนะคะอย่างน้อยเราก็เป็นคนที่รู้คุณค่าของประเทศชาตินะคะประเทศชาติว่าประเทศชาติที่เราอยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นความโชคดีของเราแล้วที่เราได้เกิดมาดินแดนอุดมสมบูรณ์แผ่นดินที่มั่นคงปลอดภัยนะคะอย่างน้อยเราก็ยังมีความตื่นรู้ในตรงนี้จริงไหมคะซึ่งนักการเมืองหรือผู้บริหารบางคนท่านท่านอาจจะเรียนสูงหรือเกินไปนะคะจนลืมจนไม่ได้เรียนวิชาศีลธรรมหรือจริยธรรมพวกนี้นะคะมุ่งที่จะการเรียนของท่านคือมุ่งที่จะไปกอบโกยนะคะกอบโกยเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นนะคะจนลืมนึกค่ะจนลืมนึกถึงการเสียสละนะคะแล้วก็หน้าที่นะคะหน้าที่ของคนเป็นนักการเมืองที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันนะคะเราออกมาร่วมกันค่ะเราเราอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรได้บ้างเราในเมื่อเราเป็นแค่ประชาชนคนตัวเล็กๆคนเล็กๆที่ไม่มีอำนาจไม่มีบารมีอะไรทางสังคมที่จะไปต่อกรกับคนที่มีอำนาจบารมีที่ทำชั่วนะคะและพวกพ้องได้ เราเพราะฉะนั้นเราต้องมารวมกันนะคะการที่จะยับยั้งหรือลดทอนอำนาจความชั่วที่มากที่ใหญ่เราต้องใช้บารมีความดีหรือพลังของความดีที่มากหรือน้อยคะ มากเพราะฉะนั้น การที่เราจะลดทอนนะคะอำนาจความชั่วได้เนี่ยเราทำคนเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องออกมารวมกันนะคะคนดีทุกคนต้องมีสำนึกรับผิดชอบต่อประเทศที่เราอยู่นะคะเราต้องรู้คุณค่าของตัวเราเองก่อนเลยนะคะว่าเราอย่างน้อยเราก็รู้แหละว่าเราอ่ะยังมีความสำนึกตระหนักรู้นะคะว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าเพราะเรารู้คุณค่าและรู้ความกตัญญูว่าจะกตัญญูต่อแผ่นดินที่เราเกิดที่เราอยู่อย่างไรนะคะอย่าดูถูกตัวเองนะคะ ค่ะทุกประชาชนทุกคนคือพลังนะคะพลังที่ยิ่งใหญ่แม้หนึ่งพลังมารวมกันก็จะเป็นหลายพลังและหลายพลังนะคะในการที่จะมายับยั้งแล้วก็ลดทอนอำนาจความชั่วของนักการเมืองชั่วที่ท่านอาจ ท่านอาจจะไม่รู้นะคะหรือไม่รู้เกี่ยวกับศีลธรรมเกี่ยวกับว่าการเกิดมาเป็นคนทั้งทีได้แล้วเนี่ยมันแสนยากแสนลำบากนะคะแต่ท่านกลับเอาความรู้ที่ได้เปรียบนะคะไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางการเงินอำนาจทางการศึกษาของท่านนะคะที่มีต้นทุนสูงมาอยู่แล้วเนี่ยเอามาทำให้ตัวเองอ่ะ เอ่อเอามาทำให้ตัวเองต้องกลับไปสู่ความที่เสื่อมต่ำลงนะคะโดยการใช้ความศึกษาและก็อำนาจทางบารมีที่ตัวเองมีน่ะใช้ไปในทางที่ผิดนะคะเพียงเพื่อที่จะแข่งกับเดรัจฉานบางพวกนะคะอย่างมอดปลวกมดพวกนี้นะคะโดยการเซาะกร่อนบ่อนทำลายประเทศชาติที่อยู่ของตัวเองนะคะ ซึ่งบางซึ่งบางทีสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ฉลาดหรืออาจจะไม่ได้โง่ขนาดที่จะทำลายรังของเขาเองนะคะแต่คนดีที่คิดว่าตัวเองฉลาดแล้ว ทำไมถึงยังทำตัวเหมือนกลับไปเป็นยังไม่เกิดร่างยังเป็นคนอยู่ทำไมไม่ ฝึกฝนที่จะให้ตัวเองเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นได้จิตวิญญาณที่เจริญขึ้นล่ะคะด้วยการมีศีลธรรมคุณธรรมนะคะไม่ใช่กลับไปเป็นทำตัวแข่งกับเดรัจฉานเกิดมาเสียชาติเกิดไหมคะ อ่าค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเราจะนิ่งเฉยไม่ได้นะคะคนดีทุกคนในแผ่นดินนี้มีอยู่มากนะคะไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่ที่ไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะคะเกี่ยวกับองค์กรต่างๆหน่วยงานต่างๆเกี่ยวในประเทศเรานะคะก็คือยังมีคนดีอยู่ที่เราต้องออกมารวมกันก็เพื่อเป็นพลังความดีที่จะหนุนคนดีให้ลุกขึ้นมาสู้กับอำนาจความชั่วแล้วก็ทำดีต่อไปแล้วก็มาเราก็จะได้ช่วยลดทอนอำนาจความชั่วลงด้วยนะคะออกมาร่วมกันนะคะขอขอขอพูดประมาณนี้ก่อนค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่มนต์นะคะ เขาบอกว่าเวทีคปท เราจะไม่ใช้คำหยาบนะคะ แต่เมื่อกี้ไม่ใช่คำหยาบนะคะ คำหยาบคือคำที่พูดแล้วส่งเสริมกิเลส โลภ โกรธ หลง แต่เมื่อสักครู่สิ่งที่พี่มนต์ได้พูดออกมา เป็นความจริงไหมคะ ความจริงเป็นหนึ่งเดียวนะคะ กว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ย ต้องสั่งสมคุณงามความดี ได้มีร่างกายและจิตใจที่เป็นมนุษย์ แต่ท่านพุทธทาสได้บอกไว้ว่า มนุษย์ ไม่ใช่หมายถึงคนมีเงินเยอะนะคะ มนุษย์คือคนที่จิตใจสูง แล้วคิดว่าคนที่อยู่ชั้นสิบสี่นี้อยู่สูงไหมคะ แล้วการกระทำสูงหรือต่ำคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเรามาร่วมกันพูดไม่ได้เกิดจากการเกลียดชัง หรือ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่ชอบ เพราะว่าไม่ถูกใจเรา แต่เรากำลังออกมาพูดความจริง เหมือนอย่างที่พี่ มนบอกนะคะว่ามดปลวกเขายังรักรังของเขา เขายังรักถิ่นที่อยู่ของเขา แต่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเคยเห็นประเทศไทยอยู่ในสายตาไหมคะ ถ้าเขาเห็นว่าประเทศไทย เป็นบ้านเกิดของเขาเป็นประเทศที่เขาจะต้องทำรงรักษาเขาจะไม่ทำลายระบบความไว้เนื้อเชื่อใจด้วยระบบของศาลซึ่งพวกเราถือว่าเป็นที่สุดถูกไหมคะ ถ้าศาลตัดสินคดีแล้วเราไม่ทำตามศาลทุกคนทำเยี่ยงนี้ทำแบบนี้ ประเทศเราก็จะเกิดความโกลาหลวุ่นวายประชาชนหลายๆคนก็ไม่ไว้ใจ นั่นหมายถึงว่า เราก็อาจจะเป็นเหมือนหลายๆประเทศที่ประชาชนออกมาซื้ออาวุธกักตุนเอาไว้เพราะไม่รู้ว่าจะมีโจรผู้ร้ายโผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ในเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเองถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าแพ้มดและปลวกนะคะ คนดี จงออกมานะคะช่วยกัน สมมุติว่ามีคนมาด่าคุณทุกวันทุกวันทุกวันคุณอายไหมคะอยู่บ้านได้ไหมคะ ในความหมายก็คือ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าติในสิ่งที่ควรติ ชมในสิ่งที่ควรชม ข่มในสิ่งที่ควรข่ม สำหรับ ค่ะและยกในสิ่งที่ควรยกคือยกย่องพระพุทธเจ้าเองยังบอกเลยนะคะว่าการที่ใครหนึ่งคนจะมาเคารพพระองค์นั้นไม่ใช่เคารพเพราะพระองค์มีอยู่ในฐานะของพระพุทธเจ้าแต่ให้ยกและเคารพพระองค์ในฐานะที่ท่านมีศีลนี่คือ ถ้าคนมีศีลนะคะแม้จะอยู่ในตำแหน่งไหนเราก็สามารถที่จะให้ความเคารพได้แต่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณนั้น อดีตแม้เคยเป็นผู้นำประเทศไทยแต่ณปัจจุบันคุณกลับทำลายระบบยุติธรรมของประเทศไทยด้วยการไม่ยอมรับผิดเช่นนี้ ก็ทำให้ประชาชนที่คิดว่าเราอาจจะไม่มีผลใดๆ ก็ต้องกลับไปทบทวนนะคะว่า คนดีท้อแท้เลยทำให้คนชั่ว เกลิมหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องคิดว่าจะทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยอย่างไรนะคะ